น้องกิ๊กกับมาน้ำแม่น้ำเด้อพี่น้องเด้อปกติแม่เราสิมาผู้เดียว ป๊าด ว่างใหญ่ไว้อยู่มันละไตหนีเบิดเราบอกหอยเพิ่น
เขารักจริง มีพิธีวิวาห์
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนครับมื้อนี้เช้านี้ผมอยู่ตลาดเช้า อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานีของเฮาครับผม เนี่ยพี่น้อง ตลาดเช้าบ้านขุมคำ อำเภอแก่ง อำเภอกุดข้าวปุ้นโอ้เป็นจังไดพี่น้องพุ่นนี่ เว้าลงหน้าลงหลังอยู่ ตลาดเช้า บ้านขุมคำตำบลแก่งเค็งอำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานีครับผม แม่พี่น้องเป็นอีกหนึ่งตลาดเด้อพี่น้องที่น่าเดินเพราะว่าตลาดเพิ่นอยู่ในไต่แบบเบิ่งที่พี่น้อง ร่มรื่นดีขนาดเด้ ต้นหมอกต้นไม้ใหญ่ๆบรรยากาศแบบบ้านๆพี่น้องเฮาเอาของมาขาย ชาวบ้านก็มาย่างแบบบ้านๆเบิ่งแม่พี่น้อง เป็นอีกหนึ่งตลาดที่แนะนำให้มาเดินครับผมถ้าไปจากเขมราฐตลาดสิอยู่ขวามือครับไปเขมราฐก่อนฮอดตะการตลาดสิอยู่ขวามืออยู่ติดกับวัดพระเจ้าใหญ่ขุมคำเลยครับ แต่ว่าถ้าเขามาจากทางตะการก่อนที่เขาเขมราฐตลาดสิอยู่ซ้ายมือครับ ฝั่งเดียวกันกับตลาด ตลาดสิอยู่ฝั่งเดียวกันกับวัดพระเจ้าใหญ่ขุมคำ ตำบลแก่งเค็งอำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานีของเฮาครับ พี่น้อง ขอบไปยางเลาะเบิ่งข้างในน้ำกันครับ ใครมีโอกาสผ่านไปผ่านมากะแวะได้นะครับเด้อเป็นอีกหนึ่งตลาดที่น่าเดินมากเมืองเนี่ยคนพี่น้อง คนหลายอีหลีครับบรรยากาศคึกคัก อ่ามื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนโอ้ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆเด้อพี่น้อง แม่พุ่น พี่น้อง บรรยากาศนี่บรรยากาศดีอีหลีนะครับด้วยบรรยากาศแบบบ้านๆเฮาพี่น้องเฮาหาของมาขาย แนวอยู่แนวกินอาหารการกิน เดี๋ยวเฮาไปโซนพี่ก่อน แหมเราขายปลา
อันนี้สองตัวร้อยแล้วค่ะ
นี่พี่น้อง นี่นะ บากบัวมก ปูปลา อืม เนี่ยพี่น้องย่างไปเรื่อยๆก่อนเฮา เฮ้แก้วคาแม่เราก็มีคือเก่าตัว เด้อแม่เรา
ก้อยปลา
แก้วคาแก้วคานี่ดิ แก้วคาเราก็มีอยู่ตัวนี้
แบบแซ่บ
แบบแซ่บคือเก่าไปก่อนพี่น้องแซ่บตลอด
แซ่บอยู่ว่าเราลูก นี่เหลือ
<laughs> โอ้ยมันสิเผ็ดโพดเตี้ยมันแซ่บอยู่แม่แซ่บตลอด
ตัวนี้
อ่าปิ้งเขียดหมูแม่ไข่ จักบาทนี่แม่ปิ้งเขียดหมู
ปิ้งละสาวลูก
ปิ้งละซ่าหมกนี่หมกหยังครับ
หมกปลาลูกคอก
โอ้หมกปลาลูกคอก อันนี้ลาบ ลาบปลาดุกก้อยปลาดุก อันนี้ขัวกบบ่เนี่ย
ออมออมเขียดนี่นี่มันหลายหลายแม่
ออมกบออมกบออมเขียดใส่บักบวบ อันนี้เป็นกระปุกก็มีนะครับเด้อของแม่เราจักบาทแม่แบบนี้
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทเด้อครับเด้อ โอ้ย ออมกบโอ้ยออมเขียด
เขียด
ใส่บักบวบใส่หยังลาบปลาดุก
หลายนี่มึงแน่ลูก
ปิ้งเขียดโม่ ปิ้งเขียดโม่ เอาอย่างดีวะซอยแม่เรา เนี่ยพี่น้องนี่ละถ้ามาย่างตลาดคุ้มค่ำก็จะลืมแวะมาแม่เราอยู่มุมนี่ล่ะของแซ่บอีหลี เผ็ดถึงใจ
แป้งท่าน
นะเอาว่าแบ่งพันแล้วสิให้แลกอยู่ได้
ค่อยนี่
มีให้แลกได้ โอ้ยกบเราก็มีเห็นว่า
นี่ได้ลูก
<laughs> นี่ มาพอแล้วบักเขือคืน
อันเขาเจ้า
ถุงจักบาทครับ
บาทจ้า
สิบบาท หนึ่ง สอง ก็สิได้หิวไว้แท้เนาะมื้อนี้เขามาเจอเลยมันยังหายาก
หายากอยู่เด้
<laughs> อาทิตย์ว่ากันผมได้สองถุง อาทิตย์นี้สิมันสิหลายโพดบ่ฮึมันก็สิมีทุกอาทิตย์ตัวเนาะแม่เนาะ
มันบ่ค่อยมีมันสิเบิดแล้ว
เอาเอาสี่โลดแล้วซั่นน่ะ <laughs> สุดว่ากันมาว่ากันได้สองไว้เบิ่งอาทิตย์ว่ากันได้สองถุง
มันได้มาหลายเด้
ใส่ตำกล้วยครับเราไปใส่ตำกล้วย แม่แต่ว่าผมฝากไว้ก่อนเด้อมันสิหนัก สี่สิบเนาะครับเนาะ อ่าฝากไว้ก่อนครับขอบคุณครับเหลือถุงหนึ่งไว้ผู้เพิ่นมาที่หลัง <laughs> เออบักเถียงเฮเรา แม่นพูนนะ
อันนี้ปานไหลได้ยังมันน่ะ
เห็นบอกคนหุ่มสาลาย สาลายอีสาน เท่า <laughs> บักหอยโข่งบ่มีไว้พ่อใหญ่เราบ่มา เท่าเท่าแม่เราว่า
เอาไว้ข่อยเด้อ
บักหอยบ่มาพ่อใหญ่บ่มามื้อนี้อาทิตย์นี้ก็บ่มา อาทิตย์นั้นมาซื้อบักหอยนำเหล้าอยู่นี่ล่ะพี่น้องบักหอยไปปล่อยน้องสา โอ้นี่บ่เมียเราเฮ้ยได้บ่ครับ โอ้ ครับขายเท่าแต่ว่าเราก็บ่ได้บักหอยมาอีกเราข้างงุ้มเท่าว่างวดนี้
ข่อยมาหันสอบหนึ่งเจ้าคือว่ามาเอาอีกนี่
อาทิตย์ว่างหันบ่ครับอาทิตย์ว่างหันบ่ โอ้ยอาทิตย์ว่างหัน
ข่อยมาเป็นกระสอบ
บักหอยอัน หอยปังมันเฮาน่ะบ่แม่ โอ้ย ว่าอาทิตย์ไหนว่าผมมาแต่ว่าผมก็ได้ปลาลงลีไปนำอยู่อยู่นี่ล่ะแต่ว่าบ่ทันบักหอย เนาะข้านก้อนพุ่นบ่เหรอ แต่ข้านไหนพวกผมก็จื้อบ่ได้ <laughs> ว่าเดี๋ยวไปปล่อยน้องสารนะ
หันมาหอยเชอรี่ข่อยมา
โอ้สิสิแม่นอังคารก่อนบ่จักเนาะ ที่มีเอียนมีปลาเข็งปลาหยังน่ะสิแม่นอังก้อนพุ่นเนาะแม่เนาะอืมครับ
มาขายดอกปลา
ครับ อืมเอ้ยยายเราเอาแตะเท่ามาบักหอยเราบ่ได้มา จักหน่อยก็มาผมว่า จักหน่อยก็มาดอก <laughs> กันไปตั้งยืนก็ต้องไปนำผมก็ต้องไปนำก็ <laughs> เออแม่พี่น้องคนหุ่มคักขนาดเด้อ บรรยากาศ คือคักขนาดครับเช้านี่ เอ้ย คนหุ่มนี่แหละเด็กหน่อยไปโรงเรียนกันมันเขามันไก่นี่แหละพี่น้องกินง่ายๆผู้เฒ่าผู้ใหญ่กินได้เด็กเล็กเด็กน้อย กินได้เบิด แนวอยู่แนวกินบ้านเฮา พูดนะ เราก็ขายคือเก่า เฒ่าเราเคียงเชิง ครับวันนี้คนกำลังลังมากเลยครับพูดอ่ะพอเราขายเขียง เขียงเขียง <laughs> เออนะครับผักกาดแยง หน่อไม้บักบัวโอ้คนลังมาหลายครับนะครับเด้อทางพูดนะ โอ้ย มาหอดสี่แยกนี่คือคักหลายเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าเขาเขามาบางเสานี่มันยังเสาอยู่คนเลยบ่ทันมีแต่ว่าตอนนี้คนเริ่มหลายแล้ว อ่ะโธ่มุมนี่แหม่สมโพธิแท้ บรรยากาศคึกคักอีหลีครับอังคารนี้ ตลาดเช้าบ้านขุมคำเด้อครับเด้อตำบลแก่งเค็งอำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานีของเฮา ทุกเช้าวันอังคาร
บ่ได้กินดอกข้าวว่าแซ่บอีหลีเดี๋ยวกินประจำ
<laughs> มันคืออหย่างนี้แม่
แซ่บอยู่สิ
โอ้อันมกนี่เนี่ยมกหยังครับ มกปลาซิวเด้อครับเด้ออีปูหน้า อ๋อ เราก็เฮ็ดดีเลย <laughs> ถุงจักบาทล่ะครับแบบนี้ เออเอาไปออมเนาะ อืมเราเฮ็ดดีเลยครับเด้อ เบิ่งนะผักมีซีใบเฮายาวไปทางพุ่นละว้าดคนเริ่มมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศก็คือว่านั่นแหละฝนก็เป็นตะตกหลายพุ่นนะ เอาไปทาง พุ่นก็ยังมียาวไปอีกเด้อครับเด้อเป็นรองถอกรองเท้ากระเป๋า ครับ บรรยากาศสีสันตลาดบ้านเฮา ตลาดเช้าบ้านขุมคำครับผมตำบลแก่งเค็งอำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี โอ้ พุ่นข้างพุ่นก็มีหมอลำอีกแล้ว
นะครับไฟขาวไฟสีเหลืองนะครับไฟจับตาสัตว์ไฟให้แสงสว่างธรรมดากับนี่ นะครับอ่ะหรือจะเป็นเครื่องชาร์จมูนี่พี่น้องนะครับ
มีหมอลำเน่าเด้อบันทาง
ไฟนะครับเครื่องชาร์จของโคมไฟหน้าไฟเครื่องชาร์จของโทรศัพท์ นะครับสายชาร์จหูฟังพวกเอ็มพีสามมูนี่พี่น้องครับเนาะ หรือจะเป็นนาฬิกาปลุกมูนี่พี่น้อง
พี่น้อง
นาฬิกาปลุก อย่ามัวงมงายไทย
เออมันจะใส่เหรอเนี่ย เอาพี่น้อง คุณละตลาดนัดบ้านเฮาเพิ่นก็สิเข้าได้สองช่องทางนี่สิเป็นทั้งหน้าติดถนนใหญ่ครับ ตลาดนัดเช้าบ้านขุมคำ ตำบลแก่งเค็งอำเภอกุดข้าวปุ้นทุกเสาร์วันอังคารครับ ยาวไปทางพุ่นล่ะครับ พี่น้องมีหมอลำนำนะครับเด้อมีหมอลำนำมื้อนี้
หากเขารักจริง มีพิธีวิวาห์ที่จะไม่
ครับ เลาะน้ำกันมีหมอลำให้เบิ่งนำ คุณน่ะโอ้ยกบเรา ป๊าด กบหน้าโลเท่าไหร่ล่ะพี่ ร้อยหกสิบนะครับโตพอดีพอดี โตพอดีต้มเลยร้อยหกสิบบาทเฮ็ดเราก็มีเหลือถุงหนึ่ง <laughs> จักบาทแล้วครับนะ สี่สิบบาทเฮ็ดอีหยังเฮ็ดลังแหล่เฮ็ดอีหยังแน่ละเฮ็ดร่วมเรา หลายอย่างนะครับเด้อสี่สิบบาทหรือเสียวกบหน้าเราพุ่นนะ โลโลละร้อยหกสิบเลยเนาะครับโลละร้อยหกสิบนะครับเด้อ เห็นไหมอ่าโตพอดีเลยพี่น้อง กบนาบ้านเฮา ดูนะ เลาะไปเรื่อยๆกรอยกรอยกรอย กอยก็มีผักกระแยงอีกระปู โอ้เห็ดหนึ่งเห็ดลวกก็มีเรียบร้อยแล้วของอีแม่
นี่แซ่บชิมมง
อันนี้เห็ดนี่อย่างนี้แม่
เฮ็ดค่ะ
เห็ดข่าโอ้อีปูหน้ามีบัด เนี่ยอยู่เดี๋ยวกินเท่ากับเหลือของหนึ่งของอีแม่ แต่ว่ากล้ามมันก็ใหญ่ครับแต่เนาะผมว่า
ใหญ่แล้วเอาตัวใหญ่
อุ้ย
หาเอาตัวใหญ่มันจกคนใดตัวใหญ่ตัวหน่อย
อุ้ย
มันอยู่ในหนา
กล้ามมันเอาไปกินไอ้ทุบกินน่ะนะเนื้อมันอยู่ในกล้ามเนาะผมว่าเนาะ กล้ามใหญ่อีหลีนะครับไอ้ปูหน้าของเรานี่แม่เรา ไอ้ปูหน้าผักกาแยงเพื่อนนะ ครับ ไปเอา ป่าเราก็มี คุณนะครับผักกะแยง เฮ้ย เนี่ยผักก้านจอง เอาอยู่แนวกิน เป็นอีกหนึ่งตลาดที่แนะนำครับผมเป็นอีกหนึ่งตลาดที่น่าเดินมาก ตลาดเช้าขุมคำ ตำบลแก่งเค็งอำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานีของเฮาครับผม พาน้องเลาะเบิ่ง เดี๋ยวเขาย่างขึ้นไปเบิ่งสนมันเทิงทางคุณก่อนพี่น้องเดี๋ยวยังสิพาอ้อมกลับลงมา <laughs>
เสื้อเฮ็ดละโงกว่าหั่นแหล้ว
เสื้อเฮ็ดบ่แม่จังว่าเด้อบุคคลขายจักไปทางไหน <laughs> คุณนะ ป๊าด ว่างยายไว้อยู่มันละไตหนีเบิดเราบักหอยเพิ่น บักหอยเดือพี่น้องหอยเดือโลเท่าใดพี่แบบนี้
ร้อยเศร้า
ร้อยซาวเด้อครับเด้อมันเริ่มไตไปแล้ว <laughs> กบหน้าเรา
ร้อยห้าสิบแม่
กบร้อยห้าสิบ หอยเดือร้อยซาวเด้อครับเด้อพี่เรา ขายอยู่นี่ละ ส่วนทางนี้ ปกติผมก็สิเข้าทางนี้แน่นะครับอยู่ข้างวัดวันนี้เขาเข้าทางหน้าติดถนนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศเริ่มคึกคักขึ้นเรื่อยๆแล้วครับผม คนกำลังเริ่มมาเรื่อยๆแล้ว เอ๊ะกินรอกินซ่อนเล่า ขายคือเก่า
เหมือนเดิมเหมือน
เหมือนเดิมเหมือนเดิม ไอ้เอียงก่อนแนวออยไฟเล่า ต้องกินรอแต่ว่ามีกินซ่อนเด้เนาะ
บ่มี
แม่งกินซ่อนบ่มีเด้อครับเด้อมีแต่กินรอขัวกินรอทอด นะครับ มื้อนี้ผักกะแยงเราบ่มีสงสัยเบิดแล้วผักกะแยง
จะเอามาบ่ได้
เอามามันหลายหลายเนาะช่วงนี้เนาะครับ ผักกะแยงหลายแห้งเนาะ นะพี่น้อง เลาะไปผู้เฒ่าผู้แก่ขาย ทำบ้านเฮา ครับ นี่ซื้อแก้วคาน้ำแม่แล้วแล้วคิดอยากขัวแมงกีซ้อนเดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อนครับแต่เก่าเฮาเคยเห็นอยู่เด้แต่ว่าบัดมือเฮาสิเอามือเฮาสิซื้อคือจังบ่เห็นนะพี่น้อง
ครับพี่น้องเนาะอ่าหรือเป็นถุงเท้าถุงมือหมู่นี้นะครับเนาะ
อืม หอยหน้า
อ่าพวกถุงเท้าถุงมือนะครับอ่า
ดอกบัว
เอาหลายขายให้ถูกพี่น้องถุงเท้าถุงมือนะครับหรือจะเป็นหมวกก็มีพี่น้องหมวกนี่หมวกเจาะดังหมวกเจาะตาหมวกใส่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
แนวอยู่แนวกินบ้านเฮา
นะครับอ่ะเขามีสินค้าหลายๆตัวให้เลือกพี่น้องนะครับเนาะกับร้าน
เลาะไปน้ำกันครับ
เข้ามาประจำพี่น้อง
ทางนี้ก็จะเป็นโซนอาหารทะเล เขียงเนื้อเขียงหมู ผักมีอยู่ครับผัก เสียผ้าหวด เออสิบ่มีแล้วพี่น้องทาง บ่มี
หวยกองหนัก
มาพี่
และอย่างอื่นอีกมากมาย
โอ้ ยกล้วยเรา
น้องได้ยินได้ฟังครับตรงเข้ามาตามกระแสเสียงนี่คือเรือรถโฆษณามือนี้เฮาได้นำ
สามสิบบาท
มาจำหน่ายให้พี่ให้น้องในราคา
ห้าสิบบาทอ๋อพี่น้องกล้วยหอมทองเรา งามๆเลยเต็มรถอยู่แล้วพุ่นนะ
เลือกซื้อเลือกใส่สินค้าของ
ปลูกเองขายเอง
ราคาประหยัดครับตรงเข้ามาตามกระแสเสียงครับ
เป็นหนังสือเด้อพี่น้องเด้อสามสิบบาท
เข้าเริ่มตั้งแต่ห้าบาท
นี่นะครับ ปลูกเองขายเองแล้ววะ
สิบบาท ยี่สิบบาทสามสิบบาทก็มีจำหน่ายครับตามที่พี่น้องมาเลือกซื้อเลือกใส่
กล้วยเรา
ตรงเข้ามาได้ครับเริ่มตามกระแสเสียงบ่ผิดหวังแน่นอนครับราคาถูกๆตรงเข้ามาตามกระแสเสียงของ
ครับ แนะนำครับแนะนำเป็นอีกหนึ่งตลาดที่น่าเดินครับผมแดดออกก็บ่ฮ้อนปานใดเพราะว่าอยู่ใต้ฮ่มไม้ฮ่มไม้ใหญ่หลายครับบรรยากาศร่มรื่น ตลาดเช้าวันอังคารบ้านขุมคำตำบลแก่งเค็งอำเภอกุดกระปุ่น จังหวัดอุบลราชธานีของเฮาครับผม นี่พี่น้อง เฮาก็มาพ้อนี่ล่ะการทำงานของซ่องใหญ่เพิ่น ซ่องใหญ่เพิ่นการทำงานกันจังซี่ล่ะเพิ่นก็สินั่งกี้นั่งสอแม่ค้าไปตามสไตล์เพิ่นนี่ล่ะเพิ่นก็สิมีแม่บ้านนำก้นแหน่ <laughs> ตามสไตล์ซ่องใหญ่ <laughs> เป็นจังได๋ ห้องก็เข้ามาบ่
เขาจะเข้ามาครับมา
โอ้เฮ็ดไข่เราคืองามเถอะเนาะมื้อนี้เนาะ
จังว่าดอกหนาดอกงาม
ทางพุ่นน่ะมีหมอลำนำ
โอ้พอดีฟ้อน
หมอลำงันทุ่มๆอยู่พุ่น
ไปโยใส่
<laughs> ไป <laughs> ไปฟ้อนใส่หมอลำเรา เฮ็ดกวางเท่าไหร่นะแม่นี่คืองามแท้แปดสิบบาทเด้อครับเด้อเฮ็ดตะไคร้เรา เฮ็ดตะไคร้ กบหน้าเราก็มีพุ่นน่ะ โอ้ย
เลาะทั่วแล้วบ่ครับ
ใกล้แล้ว <laughs> วนไปวนมาแล้ว
มาแต่เช้า
<laughs> เพราะงานเขามาที่สุดเนี่ย ครับผมเออพี่น้อง ออกมาสัญญากับแม่บ้านเพิ่นต้องกับเขามาแล้วอะนะ นี่ก็เขามาสนทางนี่นำได้คือกันครับผมเพราะว่ามึกเศร้าเขาเขาสนทางพุ่น <laughs> อันนี้สิว่ามีบ้านของยางไปเริ่มวนออกมาเบิ่ง นี่ พี่น้อง นี่ละ ถนนใหญ่ที่ถ้าสมมุติว่าเฮาไปเส้นทางบุญเฮาสิไปอำเภอตะการครับผมเข้าอุบล ตลาดก็สิอยู่ขวามือแต่ว่าถ้าเฮามาจากตะการไปทางพี่เนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งโอ้ถ้าเฮาไปทางพุ่นสิไปอำเภอเขมราฐตลาดก็สิอยู่ซ้ายมือเฮาครับผมทุกเสาร์วันอังคาร หั่นละถ้าพี่ถ้าน้องมีโอกาสแวะมากะ เขามาย่างเมืองครับเป็นอีกหนึ่งตลาด นาแนะไอ้นาเดินครับผมแนะนำเลยครับทุกเช้าวันอังคารเพราะว่าตลาดเพิ่นสิจังซี่แหละ อยู่ใต้ฮ่มไม้ใหญ่ร่มรื่นบรรยากาศดีครับผม เขามาหน้าตลาดกับแม่นเลยนะครับเด้อคนหุ่มนี่ว่าแม่นหยังเด้น้ำเต้าหู้ ไป อ๋อ ทางเขาไปเบิ่ง ยังอีกโซนหนึ่งโซนหมอลำย่างไปแล้วเฮาบ่ทันได้เข้าไป ว่าพาพี่พ่อน้องเขามาเบิ่งทางสวนทางนี่ว่าเป็นจังได เอาล่ะ แม่เรากบหน้าเฮ็ดตะไคร้ เสื้อยืด ตัวละยี่สิบห้าบาทยังก็สิถูกทบานในเสื้อ เรื่องแม่พี่น้อง เสื้อยืด ยู เอส เอ ยี่สิบห้าบาทสิบโตแถมหนึ่ง
แล้วมักไงกับสร้างเรา
ปัดโธ่
ไอ้เสือแดงคะ
มีว่าโตใหญ่ๆซ้ำผมเนี่ย
ใหญ่ปันไดมีขายค่ะ
ปัดโธ่ตัวละยี่สิบห้ากัน
ยี่สิบห้าบาทเดินในจ้า
ปัดเราซ้ำแจกฟรีเด้อพี่น้องมาเลย ตัวละเศร้าห้า
ไปเฮ็ดเวียกนอนเว้นเล่นไพ่ได้ใส่เบื่อเสร็จรถเจ้าเดียวในเขตอีสาน
เอ้ยขายไปได้จังไดตัวละเศร้าห้า โปวดโพ่พี่น้อง
ประหยัดไฟก็มีพี่น้องนะครับหลอดประหยัดไฟแวะเข้ามาเลือกเอานะครับหลอดไฟไร้สายหลอดประหยัดไฟ
นี่ไงพี่น้อง พูดหน่อย โอ้ย ปัดโธ่
อ่า
มื้อนี้กำลังนับเลย
ปลั๊กตัวผู้ปลั๊กตัวเมียหมู่นี่พี่น้องอ่า
โอ้ มื้อนี้ไอ้น้องกิ๊กก็มานำแม่นำเด้อพี่น้องเด้อ
หลอดไฟกันยุง นะครับ
ปกติแม่เราสิมาผู้เดียว
กันยุง
มื้อนี้มีผู้ซอยนับ
หลอด อ่าหลอดไฟไร้สายจังซี่พี่น้องแวะเข้ามาเอา
ร้อยต่อร้อยเท่าไหร่ละแม่มื้อนี้ ร้อยต่อร้อยเศร้าเด้อพี่น้องเด้อตัวใหญ่ๆคือเก่าเลยนะ
จังหวัดจังหวัดแวะ
เพิ่นเริ่มสิไข่แล้วก้นตรงๆแล้วครับ
อ่าพวกคัดเอาไฟ
ร้อยต่อร้อยยี่สิบบาท
ปลั๊กตัวผู้ปลั๊กตัวเมียหรือจะได้เฉพาะ
เฮ้ย แม่เรามานั่งอยู่มุมนี่แหละครับ
ที่เป็นตลับสายไฟมูนี่พี่น้องนะครับเอามีให้เลือกหลายรุ่นหลายแบบนะครับตลับสายไฟ
กำลังเลือกออกนะ จิบโปมจิบโปมโอ้เริ่มห้องแล้ว
ปักสองตาปักสามตานะครับเสียบ
เริ่มสิไข่แล้วครับผม เรานับอยู่มุมสนทางพี่ละ
ตู้เย็นเสียบพัดลมเสียบ
ย่างวนมาเบิง สี่แยกนี่แหละพี่น้อง
หม้อหุงข้าวจังซี่พี่น้องปักสองตาปักสามตานะครับพวกปลั๊กไฟตลับสายไฟ แวะเข้ามาเบิ่งก่อนพี่น้องนะครับแวะเข้ามาเลือกแวะเข้ามาถามเบิ่งนะครับจะได้ความยาวจังเม็ดนะเฮามีหลายรุ่นนะครับเป็นได้ห้าเมตรสิบเมตรยี่สิบเมตร
บรรยากาศ คึกคักขนาด ไป พี่น้องเฮา ย่างก่อน เดี๋ยวจังวนกลับมา
นะครับพวกตลับสายไฟหรือจะได้เฉพาะคิวมันนะครับ
เบิ่งเลาะนี่อีกเป็นจังไดย่างไปทางพุ่นก่อนเฮา
ไปเปลี่ยนกระมาเอาพี่น้องนะครับอ่ะ กะเขามีหลายๆโจหลายๆอย่างให้เลือกนะครับเนาะอ่าตัวใดบ่เห็นถาม พี่น้องเด้ออาจจะเปลี่ยนด้านกับดูสายนาฬิกาไปสลับกับสายนาฬิกานะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
ก็ผมนะแม่ เออคนลงดีไปขี่ก็ได้เฮ็ดดอก
อ่าทุกรุ่นนะพี่น้องนะครับ
เออพี่น้อง บรรยากาศสีสันตลาดนัดบ้านเฮาครับตลาดเช้า บ้านขุมคำตำบลแก่งเค็งอำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัด อุบลราชธานีของเฮา มื้อนี้บรรยากาศดีครับ แดดกำลังสิออกแล้วตอนเช้าว่ามันสิตกมาอีกครึ้มฟ้าครึ้มฝน พี่น้องเฮากำลังมาหาเลาะหายางแล้ว เลือกซื้อข้าวซื้อของโอ้ยบรรยากาศร่มรื่นดีครับสวยงาม บรรยากาศดีตลาดนัดบ้านเฮาครับเป็นมนต์เสน่ห์นาย่างนาเดินหลายครับผม นี่ล่ะ คนก็กำลังเริ่มมาเรื่อยๆ หากินรอกินซ่อนคือสิบ่เห็นดอกพี่น้องเลยเลาะหาเบิดล่ะ บ่มีเลย ครับผมพี่น้องนะ
อ่าพวกโคมไฟพี่น้องอ่าจะได้ไฟสีขาวก็ได้จะ
บรรยากาศคึกคักมากครับ
ได้ไฟสีเหลืองไฟจับตาสัตว์ไฟหาอยู่หากินพี่น้องอ่ะ พวกโคมไฟนี่ก็มีหลายรุ่นให้เลือกนะครับเนาะอาจจะได้อ่าหนาใหญ่ๆก็มีนะครับจะได้หนาน้อยๆก็มีพี่น้องพวกไฟขาวไฟสีเหลืองนะครับไฟจับตาสัตว์ไฟให้แสงสว่างธรรมดาก็มี